ข้อ แปดสิบเก้า ครับ นายใบไม้ทำการสำรวจผึ้งชนิด A ผึ้งสมมุติ ในป่าดิบชื้นธรรมชาติแห่งหนึ่งที่มีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตร พบต้นไม้สูง สิบ ต้นที่มีรังผึ้ง A อยู่ ทำการบันทึกความสูงของตำแหน่งรังเหนือพื้นดิน พบว่ามีค่าเฉลี่ย ห้าบวกลบ ศูนย์จุดสี่ เมตร ต่อมาทำการสุ่มตัดต้นไม้ที่มีรังผึ้งมา สาม ต้น แล้วผ่าดูลักษณะของรังผึ้งที่อยู่ในต้นไม้ พบว่ารังมีลักษณะความยาวตามความยาวของต้นไม้ ต่อมานาย A เอ่อ นายใบไม้ได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาฟาร์มผึ้ง A ของเกษตรกรรายหนึ่งที่ภาคเหนือ พบว่าฟาร์มมีพื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร มีรังผึ้งอยู่ในกล่องไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบคูณสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรอยู่ถึง แปดสิบ กล่อง โดยกล่องผึ้งตั้งสูงจากพื้นดิน ห้าสิบ เซนติเมตร เกษตรกรปรึกษานายใบไม้ว่าพบปัญหาผึ้งเป็นโรคมาก ทิ้งรังบ่อย และให้น้ำผึ้งในปริมาตรที่น้อย นักเรียนคิดว่าข้อใดสมควรเป็นคำอธิบายหรือคำแนะนำที่ดีที่สุดของนายใบไม้ที่มีต่อปัญหาที่เกิดขึ้น หนึ่ง ควรขึ้นราคาน้ำผึ้งให้แพงขึ้น เพราะเกษตรกรมีน้ำผึ้งน้อยลง สอง ควรมีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือสารเคมีที่สามารถฆ่าเชื้อก่อโรคของผึ้งในฟาร์มผึ้ง สาม รูปแบบการเลี้ยงผึ้ง A ในฟาร์มผิดจากการใช้ชีวิตตามธรรมชาติของผึ้ง A มากเกินไป และ สี่ ควรปลูกพืชดอกให้มากขึ้นและหลากหลายชนิดในฟาร์มและบริเวณใกล้เคียง เพราะดอกไม้ให้น้ำหวานซึ่งเป็นอาหารของผึ้ง A ข้อนี้พิจารณาข้อมูลที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าผึ้ง A นะครับ อยู่ในต้นไม้สูงที่มีความสูงเฉลี่ย ห้าบวก ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับฟาร์มผึ้งของเกษตรกรรายนี้นะครับ เขาบอกว่าฟาร์มผึ้งนี้เขาตั้งกล่องผึ้งสูงจากพื้นดินเพียงแค่ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อแตกต่างจุดแรกนะครับ จุดที่สองครับ จุดที่สองคือลักษณะของรังผึ้งครับ พบว่าลักษณะผึ้งรังผึ้งในธรรมชาติมีความยาวตามความยาวของต้นไม้ ก็คือสมมุติว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ รังผึ้งก็จะยาวอยู่ข้างในนี้ อาจจะอยู่ข้างในนี้ยาวๆนะครับ แต่ว่า แต่ว่าในฟาร์มนะครับ รังผึ้งอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่านี้เองครับ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบคูณสี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร อาจจะเป็นแค่กล่องเล็กๆนะครับ ถ้าเทียบกับความยาวธรรมชาติของผึ้งที่มันรังที่มันเป็นรังยาวๆอย่างนี้นะครับ ตามโจทย์นะครับ ดังนั้น จะพบว่า เกษตรเอ่อผึ้งในฟาร์มของเกษตรกรรายนี้ มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ต่างจากธรรมชาติของมันนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ จึงตอบข้อสามนะครับ ที่บอกว่ารูปแบบการเลี้ยงผึ้ง A ในฟาร์มผิดไปจากการใช้ชีวิตตามธรรมชาติของพืช A มากเกินไป ถ้าเกษตรกรรายนี้ ลอง ปรับเปลี่ยนฟาร์มของเขาให้ สอดคล้องกับธรรมชาติของผึ้ง A โดยเพิ่มความสูงของตำแหน่งรัง แล้วก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบรังให้เป็นเหมือนรูปแบบรังธรรมชาติของผึ้ง A ก็น่าที่จะลดปัญหา การที่ผึ้งเกิดโรคและทิ้งรังได้นะครับ ถ้ามาดูตัวเลือกอื่นกันครับ ตัวเลือกแรกบอกว่าควรขึ้นราคาน้ำผึ้งให้แพงขึ้น เพราะเกษตรกรมีน้ำผึ้งลดลงอันนี้เป็นการแก้ปัญหาทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งยังไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ จึงยังไม่ใช่ ทางเลือกที่ดีที่สุด ไม่ใช่คำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมาครับ ตัวเลือกที่สองควรมีการใช้ยาปฏิชีวนะหรือสารเคมี ข้อนี้ผิดนะครับ คือยาปฏิชีวนะหรือสารเคมีเนี่ยครับ พวกนี้ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อนะครับ ควรใช้เวลาที่มันไม่มีปัญหา เออเวลาที่มันมีปัญหาจริง ๆนะครับ แต่ว่าถ้าพิจารณาจากโจทย์แล้วพบว่ารูปแบบการเลี้ยงเนี่ยมันผิดไปจากธรรมชาติจริงๆ ดังนั้นควรจะลองปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงก่อนให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากขึ้น แล้วถ้ายังมีปัญหาอยู่ยังมีโรคอยู่ จึงค่อยใช้ยามาแก้ปัญหานะครับ ส่วนตัวเลือกที่สี่ควรปลูกพืชดอกให้มากขึ้น ข้อนี้นะครับการปลูกการปลูกพืชดอกเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มจำนวนดอกไม้เออเพิ่มจำนวนน้ำหวานก็จริง แต่ว่า มันยังก็ยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเหมือนข้อสาม ดังนั้น ข้อสามนะครับที่บอกว่า เอ่อเกษตรกรรายนี้มีรูปแบบการเลี้ยงผึ้งผิดไปจากธรรมชาติมากเกินไป จึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องที่สุด ตอบข้อสี่เอ้ยตอบข้อสามครับ